สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะก็จะมาเล่าประวัติให้ฟังในฉบับสาวแบงค์ทำเกษตรนะคะ ทำไม ถึงเป็นสาวแบงค์ทำไมถึงทำเกษตรนะคะ เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยทำงานเป็นพนักงานธนาคารนะคะ แล้วก็ มีความชื่นชอบ แล้วก็มีความใฝ่ฝันที่อยากจะทำเกษตรนะคะ ด้วยความที่ เราก็เป็นลูกเกษตรกรคนหนึ่งแล้วก็ เลือกและก็ตัดสินใจที่จะเรียนคณะเกษตร ได้ มาอยู่ที่ คณะเกษตรที่ม.เกษตรนะคะ ก็เรียน จบมาแล้ว ทีนี้พอเรียนจบมาเนี่ย เราเรียนเกี่ยวกับผักมานะคะ ซึ่งด้วยความที่ว่าที่บ้านเรา อยู่ทางภาคเหนือเนาะ ก็ คุณพ่อคุณแม่ก็จะปลูกผัก เป็นหลัก เราก็เลยคุ้นชินกับพืชชนิดนี้ เราก็เลยเลือกเรียนเกี่ยวกับ พืชผักคือเป็นไม้ล้มลุกไม้ระยะสั้นนะคะ เราก็ สนใจตรงนี้ เสร็จแล้วพอเรียนจบ ก็มาทำงาน นะคะ ทำงานอยู่กับบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง ทำอยู่ ประมาณ2 ปีได้ค่ะ ก็เป็นบริษัทเมล็ดพันธุ์ ต่างชาตินะคะ แต่ว่าเรามาอยู่เป็นบริษัทในเครือ ซึ่ง เป็นบริษัทที่ เพาะต้นกล้าจำหน่ายให้กับเกษตรกรนะคะ ก็ถามว่าตรงสายไหมก็ตรงสายอยู่นะแล้วก็ทำแนวเกษตรเนาะ ทำงานอยู่ที่นี่ประมาณ2 ปีได้ประสบการณ์เยอะมาก แล้วก็เป็น แรงบันดาลใจให้เราอยากกลับมาทำธุรกิจส่วนตัว เนื่องจากว่า บริษัทนี้เขาเป็นบริษัทต่างชาตินะคะ เจ้านายก็จะไม่ค่อยมาวุ่นวายอะไรกับเรามากมาย เจ้านายเขาก็จะมอบหมายงาน ให้เรา แล้วก็ คอยติดตามงาน ตามผลการดำเนินงานนะคะ จะไม่ค่อยมา ลงลึกในรายละเอียดเท่าไหร่นะคะ เราก็ค่อนข้างมีอิสระในการทำงาน มาทำงานที่แรกเนี่ย ด้วยความที่เรา ก็ไม่เคย ที่จะแบบทำการเกษตรแบบว่า คุมคนงานอะไรเงี้ยค่ะ เมื่อก่อนอยู่บ้านเราก็ทำอยู่กับพ่อกับแม่นะคะ ซึ่งเราก็ไม่ได้เป็นตัวหลักในการดำเนินกิจการอยู่ละตอนนี้ เรามาทำงานที่นี่นะคะ เจ้านายเขาให้เราบริหารจัดการฟาร์มด้วยตัวเองตั้งแต่ต้นจนจบ ตั้งแต่รับออเดอร์จากลูกค้าจนถึงส่งสินค้าถึงมือลูกค้าเลยนะคะ ซึ่งที่นี่เป็นแรงบันดาลใจในการที่ ให้เราเนี่ยอยากทำธุรกิจ ทำให้เราเนี่ยอยากทำธุรกิจขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็ ทำให้เรารู้ว่าการทำธุรกิจเนี่ย มันควรจะต้องคำนึงถึงอะไรบ้างนะคะ ก็เริ่มต้น ด้วยที่ทำงานที่นี่เลยนะคะ แล้วก็ ทำงานที่นี่ได้ประมาณ2 ปี ก็ย้ายที่ทำงานหาประสบการณ์ใหม่ก็ไปทำงาน บริษัทเอกชนค่ะ ก็ เป็น บริษัทของคนไทยนะคะ เป็นโรงไฟฟ้าแห่งหนึ่ง เราก็ไปอยู่ในแผนกเพาะพันธุ์นะคะ เพาะพันธุ์ต้นกล้าเหมือนเดิมนะคะ แต่จะเป็นไม้ ยืนต้น ก็ได้ประสบการณ์อีกแบบหนึ่งในการดูแลต้นไม้ เพราะว่าถ้าพืชผักเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะ ไม่เกิน1 ปีนะคะ ถ้าพวกพืชตระกูลมะเขืออะไรเงี้ยก็จะอยู่นานหน่อยก็ประมาณ6 เดือนได้นะคะ ทีนี้เรามาอยู่ในไม้ยืนต้นก็ รอบมันก็จะประมาณ3 ปี เราก็เลยมีประสบการณ์ในการดูแลไม้ยืนต้น รู้ว่าอ๋อไม้ยืนต้นเนี่ยนะ เราไม่จำเป็นต้องไปรดน้ำใส่ปุ๋ยเขาทุกวันเหมือนพืชผัก ปีนึงอาจจะ ใส่ปุ๋ยเป็นรอบๆนะ จัดการแปลงเป็นรอบๆ ไม่ต้องมาดูแลละเอียดเหมือนพืชล้มลุกนะคะ ทีนี้ ก็ทำงานอยู่ที่นี่ประมาณปีกว่าปีเกือบ2 ปีเหมือนกันค่ะ ก็ สอบเป็นพนักงาน แบงค์นะคะ แบงค์ที่เราสอบได้ก็คือธกส.ซึ่งก็เป็น ธนาคารเพื่อการเกษตร เหมือนเดิม ก็มานั่งนึกดูแล้ว เอ๊ะชีวิตเราก็วนเวียนอยู่กับการเกษตรเนี่ยนะ ซึ่งก็ดีค่ะ น่ารักดี ก็ปัจจุบันเนี่ยเราก็ ได้มีโอกาสเจอลูกค้าหลายๆท่านนะคะ ก็ พูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ เก็บเกี่ยวความรู้ connection ส่วนใหญ่เราจะ เก็บเกี่ยวแล้วก็ชื่นชมความเป็นเกษตรกรของลูกค้า เพราะว่าเกษตรกรเนี่ย ต้องบอกเลยว่า สู้ชีวิตทุกคน ทุกคนเลยจริงๆ ไม่มีแม้แต่คนเดียวที่ไม่สู้ชีวิต ทุกคนมีประสบการณ์มีเรื่องเล่า มาเล่าให้พวกเราฟัง เราก็ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ ร่วมทุกข์ร่วมสุขไปกับเขา ช่วงเวลาที่เขามีความสุข เขาก็จะ ลูกค้าเราก็คือเป็นลูกค้าเงินกู้เนาะ ช่วงเวลาที่เขามีความสุข เขาก็มาส่งชำระหนี้เรานั่นแหละ เขาก็จะมาคุยกับเราว่าทำนู่นนี่นั่นได้อันนั้นได้อันนี้ราคาดี เขาก็จะอารมณ์ดี ร่วมสุขก็คือ ช่วงไหนราคาผลผลิตไม่ดี เขาก็จะ ต้อง มาติดต่อเพื่อขอเข้าร่วมโครงการพิเศษกับธนาคารนะคะ ตรงนี้เราก็ให้ความช่วยเหลือกันไป เราก็ให้กำลังใจลูกค้า อันนี้คือหน้าที่ของเรา ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเขานะคะ หลังจาก นั้น เรามาทำเกษตรนะคะ เราก็ ยังไม่ลืมความฝันของเราว่าเรา อยากลองทำเกษตรจริงๆตามที่เราได้เรียน เรียนจบมาแล้วนะ ก็มีความรู้อยู่นิดนึงล่ะ ในหัวเนี่ยยังคืนอาจารย์ไม่หมด เราก็อยากจะเอามาใช้ บ้าง แล้วเราก็ เจอลูกค้าเราก็แอบถามสูตรเคล็ดลับเขามาบ้าง เอ๊ะแล้วก็น่าจะใช้ประโยชน์ได้นะ ก็ มา หัด มาลองทำนะคะ ทีนี้ ก็ ทดลอง ปลูก มะพร้าวน้ำหอม เนื่องจากว่า เราเป็นเด็กต่างจังหวัด เราก็กลับไปทำสวนที่ต่างจังหวัด แต่ว่าตอนนี้เราทำงาน อยู่ในกรุงเทพนะคะ ก็ จะต้องนานๆเราจะได้กลับบ้านสักทีหนึ่งก็ถึงจะค่อยไปดูแลเขา เราก็เลยเลือกพืชที่ค่อนข้างทน นะคะ เขาจะได้ไม่ตาย ถ้าเขาตายเราก็จะสงสารเขานะ ก็เลยเลือกปลูกมะพร้าว ตอนนี้ปลูกไปแล้ว ได้กี่เดือนแล้วล่ะ 8 9 10 11 เข้าเดือนที่ 4 จะครบ 4 เดือนแล้ว ก็ตายไป1ต้นนะ เพราะว่าเราโยนไปโยนมาเขาก็ คอเขาก็จะหักตั้งแต่ตอนปลูกแล้วล่ะ นะแต่ สรุปสุดท้ายตอนนี้เขาตายไปแล้วล่ะต้นนั้นคือเราเห็นอาการเขาตั้งแต่แรกละ ก็โอเคแต่ต้นอื่นยังแข็งแรงดีมาก เก่งมากเลยต้นมะพร้าวนะคะ ไม่ต้องดูแลเยอะด้วย นะ ก็เลยมาเล่าประวัติ ให้ฟังนะคะจะได้ รู้จักกันเบื้องต้นนะคะ ทางช่องเนี่ยก็ได้ทำ คลิปนะคะเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับการเกษตรนะคะเผื่อเป็นประโยชน์แล้วก็แชร์ไอเดียให้กับบางคนนะคะแล้วก็จะมีอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับเกษตร โครงการดีๆของธนาคารที่ให้กับเกษตรกรลูกค้า หรือโครงการต่างๆที่เกษตรกรเข้าร่วมแล้วก็เป็นประโยชน์นะคะแล้วก็ เดี๋ยวถ้ามีอะไรใหม่ๆอะค่ะก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะแล้วก็เราจะมี อัปเดตราคาผลผลิตทางการเกษตรอัปเดตให้ทุกวันเลยนะคะลองไปไล่ดูได้ทำมาไว้ให้ เกือบอาทิตย์แล้วนะ แล้วก็เดี๋ยว พอสิ้นเดือนนะคะก็จะมาสรุปเป็นเทรนด์ของเดือนนั้นอีกทีหนึ่งว่าเอ๊ะราคาผลผลิตที่เราทำไว้ให้เนี่ยมัน เอ๊ะเทรนด์มันอยู่ที่ราคาประมาณไหนก็เดี๋ยวทุกสิ้นเดือนนะคะจะมาสรุปให้นะคะทีนี้ใครอยากจะรู้ เทรนด์ผลผลิต ทางการเกษตรชนิดไหนนะคะก็คอมเมนต์ไว้ได้นะจะได้เพิ่ม เข้าไปให้เพราะว่าจริงๆแล้วมันมีเยอะมากเลยนะผลผลิตทางการเกษตรแต่ว่าก็ เลือกตัวที่มันใกล้ตัวนะคะมานำเสนอก่อนทีนี้ถ้าใครอยากจะแบบว่า อยากจะ เกาะติดตัวไหนเป็นพิเศษอะค่ะก็คอมเมนต์ได้เลยนะเดี๋ยวจะได้ทำเพิ่มให้นะคะส่วนโครงการพิเศษของธนาคารค่ะก็จะมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะคะใคร จะสอบถามหรือปรึกษาอะไรก็สามารถ ที่จะสอบถามเข้ามาได้เนาะเดี๋ยวก็จะแนะนำ รายละเอียดให้นะคะอันนี้ก็วันนี้ก็มาทำความรู้จักกัน นะคะในสไตล์สาวแบงค์ทำเกษตรนะคะก็เดี๋ยว รอดูคลิปถัดไปนะคะว่าจะมาเสนออะไรให้ท่านผู้ชมค่ะ สำหรับวันนี้ฝากกดติดตาม ช่องด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ สวัสดีค่ะ